ตัวอย่าง ลูกค้า มีวงเงินอยู่แล้วนะครับ 40,000 ใช้ไปแล้ว 30,000 แต่วันนี้มาซื้ออีก 18,000 จะเป็น เงินเชื่อด้วยแบบนี้จะต้องเจอเคสที่ ระบบเตือนวงเงินเชื่อไม่พอ สามารถให้วงเงินฉุกเฉินชั่วคราวได้ครับด้วยการกด Ctrl กับ Shift ครับพร้อมกันแล้วดับเบิลคลิกตรงแถวนี้ ตรงแถวที่วงเงินที่ให้นะครับดับเบิลคลิก จะมีหน้าต่างขึ้นมาเพื่อเพิ่มวงเงิน ก็ต้องขอเจ้าของที่เป็นแอดมินเข้ามาเพิ่มให้ เช่นขอเพิ่มวงเงิน 18,000 ครับใส่รหัสผ่านแอดมิน คลิกเพิ่มวงเงิน วงเงินปรับเพิ่มขึ้นแล้วชั่วคราวนะครับแล้วก็สามารถที่จะบันทึกเป็นเงินเชื่อได้ อีกเคสหนึ่งครับอย่างเช่น ตัวอย่างครั้งนึงครับลุงสมชายมาขอซื้อ ทรายหยาบ1คิว เข้าใจว่าแค่200 บาท ไม่พอทรายหยาบต้องเอาไปส่งด้วยเดี๋ยวขอไปเก็บที่หน้างาน จะเงินเชื่อก็ไม่พอแล้วมัดจำก็ไม่ได้เพราะไม่เคยมีวงเงินเหมือนกันครับเราก็มา Ctrl Shift ดับเบิลคลิกตรงแถวของตรงช่วงวงเงินนี้ ขอแอดมินเข้ามาใส่วงเงิน300ใส่รหัสผ่านแอดมินเพิ่มวงเงิน เท่านี้ก็สามารถที่จะ บันทึกแล้วก็เริ่มไปมัดจำกันนะครับมัดจำไว้200ที่เหลือก็ไป เก็บกันหน้างาน ครับ แบบนี้